บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากนพมณีสงวนพงศ์ผู้ชนะเลิศโครงการภาพถ่ายแห่งแผ่นดินครั้งที่ ยี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในหัวข้ออร่อย รางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี การแสดงออกที่บ่งบอกถึงความอร่อย การถ่ายทอดอารมณ์ที่บ่งบอกถึงความสุขในการกิน คืออีกหนึ่งหัวข้อในการประกวดภาพถ่าย ในโครงการภาพถ่ายแห่งแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภายใต้แนวคิด มุมมองที่สร้างสรรค์
พอคำว่าอร่อยเนี่ยในความรู้สึกว่า ถ้าเป็นภาพอาหารมันแค่บอกว่าน่ากิน แต่ถ้าเป็นเรื่องของอร่อยแล้วเนี่ยมันต้องเป็นอาการความรู้สึก เพราะฉะนั้นก็เลยเลยดูภาพที่ที่มีอยู่อะค่ะก็เรามีภาพของของลิง ซึ่งได้ภาพจังหวะที่ เขารับประทานแตงโมนะคะโดยยกแตงโมขึ้นรับประทานแล้วก็หลับตาแสดงเหมือนกับว่าแตงโมที่เขากินนั้นนะมันชื่นใจก็ตั้งชื่อภาพว่าอืมชื่นใจค่ะ
ผลงาน อืม ชื่นใจ ภาพถ่ายที่สามารถถ่ายทอดอารมณ์ ความรู้สึก ที่บ่งบอกถึงความสุขในการกินแตงโมของลิงอย่างอร็ดอร่อย และรู้สึกชื่นใจ ทำให้ได้รับรางวัล ผู้ชนะเลิศถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ในหัวข้อ อร่อย
ภาพของเราเนี่ยได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน พระองค์ท่านทรง พระราชวินิจฉัยและทรงเลือกภาพของเราให้ได้รับถ้วยพระราชทานขององค์สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์มันตื้นตัน มันเป็นความปลื้มปิติมากกว่าคำว่าดีใจนะคะ มันเป็นความภาคภูมิใจของของตนเองแล้วก็ครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้แล้วอะค่ะ
บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน